หวาน
มาครับ
ฝาเขียว
มากินข้าวด้วยกันครับ อืม
กล่องน้ำ กล่องน้ำของแม่ตรง
อร่อย ชิมแล้ว อร่อยทุกอย่าง
อันนี้เมนูแม่บ้านทำนะครับ ไม่ได้ไปซื้อมานะครับ มื้อนี้เป็นข้าวต้มครับ ร้อน
แล้วสิบอดนี่
ร้อนตั้งแต่
ร้อนนะฮะ อือหือ
น้ำน้ำปลาร้าสองความ
รีเลยเลียดรีเลยเลียดเลย
หึ
น้ำอ่ะนี่กินข้าวต้มใส่น้ำ
โอ้โห
จะลืมข้าวซะแล้ว
อื้อหือ ปลาสมเย็บเบื้องทอดแล้วบ่
เอากระทอมือนั่นเดบอส หมดแล้วปลาส้มทะเล
ขอบคุณครับ
ใจเย็นค่ะ
อ่าโอ้โอ้ยลวกคอโอ้ยแม่งดอก
หวานเอาน้ำ น้ำให้บอลเร็ว
โอ้ย
โลพอแล้ว
เติมน้ำ
มันเหนียว
เติมน้ำให้หน่อย
มันต้องเติมน้ำให้มันร่วนกว่านี้อีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำ เนี่ยนะ
โอ้ย ลุลีลุลีลุลีเลย
นี่ไงเอาน้ำใส่เนี่ย
เลยเสียนี่
อืม
บอสเลยสิบอสนี่ เลยสิกินบ่แซ่บขอบคุณค่ะ
นี่เอา มันจะเศร้าหอนบ่แล้วนี่
พี่เอกขนาดนางกินบัวลอยนางใส่น้ำแข็งเลยบัวลอย
บัวลอยร้อนๆ
บัวลอยร้อนๆนางใส่น้ำแข็งมาครับให้เขาใส่น้ำแข็งให้
มาพี่น้องครับ มา มา เมนูเด็ดครูเอ
อันนี้กระเทียมดองเหรอเออ
ใช่ค่ะ
สู้กันว่ามื้อนี้อยากกินข้าวต้มเพิ่น
เจ้าประจำอร่อยเจ้านี้กระเทียมดอง
เพิ่นเฝ้าสิไปซ้อมแดนเซอร์แม่นบ่นั่น
ใช่ค่ะนัดกันแดนเซอร์สองทุ่ม
อืม วันนี้ครูปอก็เสร็จไปแล้วหนึ่งโชว์เหรอ
หนึ่งเพลงสลับกัน
อืม
พอๆกับเปิดฤดูกาลเลยเนาะ ทำโชว์
มันเท่ากับเปิดวงใหม่ไหมเนี่ย
ทั้งลงทุน ทั้งพ็อปเพิบอะไรจัดเต็ม
วันนี้หมดไปเท่าไหร่นะหมื่นนะเป็นหมื่นใช่ไหมซื้อเหล็ก
ขนาดแบบมินิมินิอ่ะแบบ
ซื้อเหล็กหมดไปเป็นหมื่น
ย่อขนาดลงมา
ใช่ เมื่อวานก็ซื้อเบิกไปสี่ห้าพัน
ใช่
อ่ะรอดูแล้วกัน
วันนี้ก็เป็นหมื่น
อ่ะรอ
ขนาดแค่เริ่มต้น
ขนาดค่าค่าเหล็กอันนี้เด้
อืม
แค่แค่ฉากใช้งานเดียวนะ
ใช่ใช่
ไม่ได้ว่าใช้ประจำด้วย
รอรอค่ะ
เราลืมผัดผักบุ้งถึงซื้อมาอยู่
โอ้
แต่ไม่เป็นไร
เออใช่
ไม่ต้องหรอก มันเยอะผัดนะ กินผัดอันนี้อะ อะไรนะ
ทานตะวัน
ทานตะวันยอดทานตะวัน
มามาพี่น้องครับ
ทานทานตะวันจะออกจืดหน่อยนะ
แซ่บแซ่บ
กินเล่นๆเนี่ย
เยอะ
บอสจะทานตัวเอง ยอดทานตะวัน
มาพี่สายลมใต้ปีกมา
มาค่ะ
ร้อน
พยายามแล้วกินอ้อมแล้ว ชวนแล้วมันกินอ้อมแล้ว ผัดหอยลาย อืม
อร่อย นี่ก็อร่อย
หาพี่ชายแบบเสือเอกคงยากยุคนี้ชื่นชมครับเบื้องหลัง โอ้ เอฟ ซี พี่เอกเว้ย พี่เอกมี เอฟ ซี เว้ย ผู้ใดไม่ได้ซื้อบัตรจองตั๋วด้วยครับรีบเลยเด้อ วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศนะฮะ มากินข้าวต้มอ่ะ
นึกถึงเจบี้อีกคนเนาะ
อืม
เจบี้อีกคนร้านข้าวต้ม
เรื่องงานมาเรื่อง ลองดูผัดอันนี้ดู
อืม
อันนี้คือผัด
ต้น
พัตวัน
ต้นอ่อนทานตะวัน
อืม เมนูเหมือนไปนั่งกินอยู่ที่ร้านเลยนะเนี่ย มาพี่ธนินมา พี่ธนินตัวแทนกาแฟเสด็จชัยภูมิถ้วยชลบุรี มามาครับมา
เอ้าคนชื่อว่าคนอีกแขนงหมูกรอบ ไม่ได้ไม่ได้หมูกรอบมาใช่ไหม
ไม่น่าใช่
อันนี้เรากินอยู่ที่บ้านนะฮะไม่ได้นั่งกินที่ร้านนะฮะ
อุ๊ย
เมนูเหมือนนั่งกินอยู่ที่ร้านเลยเนาะ
แบบเดียวกันเลย
ขาดไปหนึ่งอย่าง เมนูโปรดเรา ยำกุนเชียง
โอ้ โอ้กูเอง ปาดแมนเลย ถ้ายำกุนเชียงอยู่นี่อร่อยกว่าทุกอย่างเลยเนี่ย โอ้โหลืมได้ไงเนี่ย
ไม่ใช่มันหมดอีกแล้วบอก
ยำกุนเชียง
หมดแล้วมั้ง
เราเดี๋ยวจะได้สั่งใหม่ คนเลี้ยงสร้างรถหุ่นเนี่ยเด้อ
เพิ่นกินข้าวแซ่บทุกคาบเลย
ลดลดแล้วครับ มืออื่นพอลด
มื้อนี้โดนแล้วสองขีดพะนะ
ของกินกินเข้าไป
เดี๋ยวทางเข้าเสร็จ จะพาไปดูแดนเซอร์ซ้อมกันฮะ ของหวยเนี่ย นี่ไงพูดเว้าเพื่อนเจ้าไปมาหันเซบี ว่าถ้าเขาต้ม
มามามาอืม
คิดฮอดเซบี อีกผู้หนึ่งก็คิดฮอดเซบีเลิกงานหมอลำเลิกหมอลำอยกรุงเทพ ต้องไปเจอกัน มาเซบีมากำลังเว้าเพื่อนเจ้าอยู่ ชลบุรีซื้อตั๋วแล้วจ้า ซอฝันยาง
ยังเลยจ้า ยังไม่ฝัน ฝันบ่ค่อยแม่นแล้วเนาะ นอนหลายฝันหลาย คือตื่นช่วงนี้ตื่นบ่อยไงแบบ ก็เลยบ่ค่อยฝัน แป๊บๆก็ตื่นไง
นี่คือที่ผสมน้ำ
ยายแหลมบอกเลขสามหนึ่งเจ็ดเด้อ
อืม
เลขยายแหลมเนี่ย มันก็ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าแล้วอะ
ก็ชอบหนึ่งแปดเหมือนเดิม
ตามทุกงวด ขอแบบตรงๆสักงวดในป้างเนาะ หกหนึ่งแปดไปสั่นไหมคือที่มวนแท้
หมูกับ
มากินข้าวครับแซ่บๆครับ อิ่มเหรอ
เอา เอาครีมด้วยแสบ อิ่มหรือเปล่า
อ่า
เอา เดี๋ยวบอกก็หิวดึกๆอีก
เสียออกบอกหาหนึ่งเก้าเนี่ย เห็นบ่เสียออกแม่นสูงงวดเด้โอ้ยโทรศัพท์ตัวเก้าเก้าหนึ่งห้าเก้าเก้าหนึ่งเก้าห้าหนึ่งเก้าเพิ่นนั่นน่ะ
ลำเพลินก็พูด
เออ เลขโทรศัพท์
เก้าหนึ่งห้าลำเพลินน่ะ
เออ
ตอนนี้นางจำได้หมดเลยเนี่ยเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้า
เก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้านี่ก็เบอร์โทรศัพท์เฮาตัวนึง เบอร์โทรศัพท์กาแฟ ฉันซื้อ เจ็ดสามหนึ่ง เอามันหมานเฮงๆน้ำกันได้อครับเด้อ
เหลือสิบสามเลยเนาะสิบสามมาท่านในไฟไปออกเลย
หกหนึ่งเก้าเจ้
หนึ่งเก้าหนึ่งหก กี่งวดแล้วงวดปีเนี้ยหลายงวดแล้วนะหนึ่งเก้าหนึ่งหกเนี่ย
มันมันโชคดีเฮงๆน้ำกันสุขุสุขคนครับมืออื่น ไล่ไปเลยพี่น้องลูดไปเลยหลักหนึ่ง แต่หนึ่งหาถึงหนึ่งเก้าอ่ะ มันม้วนกัน อืม ถึกเลขแล้วผู้ใดที่เมาบัตรก็เมาบัตรเลยเด้อครับเด้อบัดนี้เด้อ ผู้ใดสิเมาบัตรออนไลน์ งวดก้อนกับเขาเสียออก
<coughs> เนี่ยมันต้องเป็นของเราบ้างสักงวด
อ่า
ถ้าเก้าแปดหรือแปดเก้านะบันเทิงแน่งาน
เนาะถ้าออกหนึ่งแปดหนึ่งเก้านุ่มโจเลี้ยงบัตรร้อยใบเอา
ถ้าเก้าแปดแปดเก้าเลี้ยงอีกห้าสิบใบ
อ่าถ้าเก้าแปดแปดเก้าใช่ไหม
ไป
อ่าพี่เอก
มาบน
เอา
มาบนหรือล่างก็ได้
ถ้าหนึ่งแปดแปดถ้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าล่ะ พี่เอกชอบเก้าแปดแปดเก้าใช่ไหม ผมชอบหนึ่งแปดหนึ่งเก้าไง
อืม
ไม่ว่าความคิดที่ว่ามาแน่ ของ ราชินี
อืม
ถ้าบนมาของพระราชินีบนให้ล่างมาพระราชินีบนของแม่น้ำหนึ่งเนี่ย เจ้าจบ
อืม
เอาขอบคุณครับพี่น้องครับ ถ้ายี่สิบสามยี่สิบสี่มีเพลงรักคนมีสองคนก็สิคักเอาจัดไปตัวนะครับจัดไปตัวเพลงไหนมีในกระแสแปดเก้าเก้าแปดมันอันแล้วพี่เอก
อืม
ตอนนี้พี่ซื้อได้บาทละแปดสิบได้เต็ม
อืม
ซื้อแต่ที่สิบเอ็ด
เอาโอเคครับพี่น้องครับ เอาซ้ำนี้แหละครับคลิปหน้าพอกันไหมครับ